Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin.
สวัสดี ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองเช่นเดิมนะคะ อ่าก็มาพบเจอกับโปรโมชั่น ดีแทค นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด เน็ตเบิ้ลแรงแรงราคาถูกถูกนะคะ ของ ดีแทค ตอนนี้ ดีแทค มาใหม่ตอนนี้ยังสมัครได้นะคะ ความเร็ว สามสิบ เมกโปรสุดคุ้มนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ มีให้เลือกหลากหลายแพ็กเกจนะคะ ต้องไปดูกันเลยนะคะ สำหรับแพ็กเกจนะคะ สมัครภายใน เจ็ด วันหลังจากเปิดเบอร์นะคะ ทุกๆแพ็กเกจราคาที่หมอนแจ้งจะเป็นราคาที่รวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราสมัครแพ็กเกจเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดแล้วก็สามารถสมัครแพ็กเกจโทรฟรีทุกเครือข่ายต่อได้เลยนะคะ เดือนละ ห้าสิบ บาทเองถือว่าคุ้มมาก ได้โทรฟรีนานครั้งละ สิบห้า นาทีเลยนะคะ อ่าเรามาดูแพ็กเกจสุดคุ้มเลยค่ะ แพ็กเกจแรกนี่ขายดีจริงๆนะคะ แพ็กเกจนี้ความเร็วอยู่ที่ สามสิบ เมกะบิต นะคะ ความเร็วเยอะ ราคาก็ สองร้อยสามสิบหก บาท ราคารวมภาษีแล้วนะคะ แล้วก็แพ็กเกจนี้สมัครได้เลยนะคะ ใครที่ซื้อซิมใหม่เปิดเบอร์ลงทะเบียนปุ๊บเติมเงินเข้าไปสมัครได้เลยนะคะ สมัครได้แล้วก็จะต่ออายุให้อัตโนมัตินะคะ นาน หก เดือนเลยแล้วกันนะคะ เราก็เติมเงินเข้าไปทุกๆเดือน รอให้มี เอส เอ็ม เอส แจ้งเข้ามาว่าแพ็กเกจคุณจะหมดแล้วนะ อีก สอง วัน เราก็เติมเงินเข้าไปเลยนะคะ สองร้อยสามสิบหก บาท เติมเข้าไป สองร้อยสี่สิบ บาทละกันนะคะ เป็นแบบเติมเงินนะคะของ ดีแทค นะคะ สามารถสมัครได้นะคะ ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน สามสามศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก นะคะ ถือว่าคุ้มมากนะคะ โปรเน็ตตัวนี้สุดคุ้มจริงๆค่ะ แต่ถ้าใครต้องการเน็ตที่แบบว่าขอราคาถูกหน่อย เพราะไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากมาย ก็ใช้โปรเน็ตเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ได้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ได้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกันนะ แต่ความเร็วก็อยู่ที่ สี่ เมกะบิต ถามว่า สี่ เมกะบิตเล่นได้ไหม เล่นทุกอย่างได้เหมือนเดิม ดูหนังฟังเพลงได้ทุกอย่างค่ะ นะคะใช้งานทุกอย่างเหมือนกัน แต่อาจจะช้านิดนึงนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้ worry ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ ก็สามารถเติมเงินสมัครเข้าไปเลยนะคะ ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน สี่สี่ห้า สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกค่ะ ราคาก็รวมภาษีแล้วนะคะ ต่อมาแพ็กเกจความเร็ว สิบห้า เมกะบิต อ่า ก็ไม่ถือไม่น้อยนะคะ ไม่มากไม่น้อยก็โอเคนะ สิบห้า เมกะบิต ราคาเพียงเดือนละ สามร้อย บาท เอ่อ ขอโทษค่ะ เดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้นเอง นะคะ สองร้อย บาทรวมภาษีแล้วนะคะ ได้ สิบห้า เมกะบิต แต่เดิมแค่ สิบ เมกนะ ใครที่สมัครได้ก็จะต่ออายุให้อัตโนมัติเหมือนกันนะคะ นาน หก เดือน หรือบางทีอาจจะมากกว่า หก เดือนด้วยซ้ำไปนะคะ สามารถกดรหัสนะคะ ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน สามสี่ห้า สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกได้เลยนะคะ แต่หมอนอยากจะแนะนำแพ็กเกจนี้มากกว่าเนี่ย ความเร็ว สามสิบ เมกะบิต ถ้าใครพอจะจ่ายไหวนะคะ เพราะว่า อ่า ความเร็วมากเนาะ ราคาถูกนะคะ แล้วก็ต่ออายุให้อัตโนมัตินาน หก เดือน อย่างที่บอกบางทีอาจจะมากกว่า หก เดือนด้วยซ้ำ ก็ต้องรอดูข้อความที่เขาส่งมาอีกทีเมื่อครบกำหนดนะคะ สามารถสมัครได้เลยนะคะ ซิมใหม่ซื้อซิมใหม่เปิดเบอร์ลงทะเบียนสมัครภายใน เจ็ด วันหลังเปิดเบอร์นะคะ อ่า ใครถูกใจแพ็กเกจอะไรก็ลองเลือกดูนะคะ ตามความต้องการของเราจริงๆนะคะ แล้วถ้าใครที่ต้องการโทรฟรีด้วยล่ะ มีไหม มีค่ะ หลังจากที่เราสมัครแพ็กเกจเน็ตไม่อั้นไปแล้ว สามารถซื้อแพ็กเกจโทรฟรีทุกเครือข่ายได้เลยนะคะ เงื่อนไขก็คือ โทรได้นานครั้งละ สิบห้า นาที ห้ามเกิน ถ้าเกินคุณจะเสียส่วนเกินนาทีละ หนึ่ง บาทนะคะ รหัสก็คือดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่ ดอกจัน เก้าศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ เดือนละ ห้าสิบ บาทเองนะคะ อ่า ถือว่าถูกคุ้มนะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็เลือกเอาที่ถูกใจนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ